นี่ก่อน นี่ไงสามเจ็ดสอง ใช่ป่ะสามเจ็ดสอง เออเออใช่ใช่รถสองแถวแสงสามเจ็ดสอง ไม่รู้ว่ารถไฟ รถไฟก็มี ใช่แล้วมีรถไฟ เออเออเออ เออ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  เอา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  มันจะขับแล้ว เออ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  เออจะเกินโอเบดีเบดีจะเกินบีซีโก ไอ้ ไอ้มาเออ เออจะเกินกับหัวชอเกินจะเกินกับหัวชอ เม็ดหนู ลงได้ไอ้แม่ ลงได้เลย go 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 ทีนี้สถานีนันสิบ นี่ไงเจอสัตว์คือ นี่เจอสมโคดี โอ้บ้านหลับเลย ดูมันทำเลย เขาตัเออนี่ไงเจอคอมเพลม วัดดาววัดเว วัดดาววัดเว นี่นายเจอบ้างของวัดเวรุวัน นี่นายเจอวัดเวรุวัน รุ่นจอดเลยครับ ข้าจะส่งคอมเพลมรันสิบ โอเค วัดเวรุวันวัดเวรุวันวัดเวรุวัน โอ้ไปแล้วเลย สามลังสิบเลยนะ นู่นนี่ ไปแล้วเลย เข้าสามลังสิบ ไปแล้ว ลังสิบ วัดเวรุวันวัดเวรุวัน ไปกลับบ้าน